The last picture.
ทำไมคะทำไมถึงเป็นรูปนี้มีความหมายยังไงบ้าง ความทรงจำในภาพนี้เป็นยังไง
ภาพนี้เป็นตอนถ่าย VTR ครับผม
ค่ะ
ซึ่งเรารู้สึกอยากเก็บที่จริงมีหลาย moment เลยที่ผมให้ทีมงานผมช่วย snap
ค่ะ
แล้วก็ได้ภาพนี้มาครับผม
อืม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นซีนหนึ่งของใน VTR ครับผมเป็นแบบ Devil Angel นะครับผมในคอนเซปต์มันคือเหมือนผมอะปีกหักข้างหนึ่งแล้วเป็นแผลแล้วเจ็บ แล้วก็กลัว fear อะไรสักอย่างเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ได้มี Angel มาแบบว่าช่วยเหลือแล้วก็ให้ความอบอุ่นในความรัก
อ่า
ซึ่งมันก็ทำให้เรามีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วก็สู้ต่อไป มันก็เลยเกิดมาเป็นภาพนี้ แต่ที่จริงมีหลายมีเขาเรียกว่าอะไรหลาย VTR ครับผมหลาย
หลาย VTR แต่ว่าทำไมถึงเลือกอันนี้คะจากแบบทั้งหมดเลยเพราะว่าชอบคอนเซ็ปต์ใช่ไหม
VTR ซึ่ง ชอบ เรามองภาพลองชอบปีกด้วย
อืม
แล้วก็ชอบแบบความรู้สึกของภาพนี้ด้วยครับผม ใช่แต่ตอนฮะแต่จริงๆตอนนั้นอะผมอะทุกคนผมจะบอกว่าตรงผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยไม่ลุกไปไหนเลยอะชั่วโมงครึ่ง
ว่าไงคะ ชั่วโมงครึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ ถ้าความรู้สึกภาพนี้จริงๆ ถ้าแบบตัดทุกอย่างออกไปเนี่ยปวดหลัง นั่งจนปวดหลัง ใช่
แต่ก็เป็นความทรงจำที่ดี
แต่สวยมาก VTR สวยไหมทุกคน
สวยมากใช่ ทุกคนชอบไหมคะ ชอบ Do you guys like the VTR from ZeeNuNew concert? Do you like this one? Yes. อุ้ยเสียง
ใช่
inter fan เขาเสียงดีกันจังเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกความทรงจำครั้งใหม่ของผมกับหนูนะครับผมก็คอนเสิร์ต
ค่ะ
After Life Concert นะครับผมก็รับรองว่าจัดเต็มแน่นอน จะทำให้เต็มที่ที่สุดก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับผม
ก็รอติดตามกันนะคะ มีใครไปคอนเสิร์ตบ้างคะ ไป
ใครไป 2 วันบ้างฮะ ไป2 วันเยอะมากอุ้ย
เดี๋ยวถาม inter fan บ้างดีกว่า
อะไรตก
Is anyone going to ZeeNuNew concert? มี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  ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ คอนเสิร์ตเร็วๆนี้แล้ว ขายบัตรหมดแบบไวมาก พี่ซีแอบเห็นในทวิตเตอร์คือโอ้โห
อันนี้ก็คุยกันเหมือนกันฮะว่าเอ๊ะคนดูกันสองรอบเลยเหรอดูครบหมดด้วยอ่ะเออ
ใช่ผมว่าบัตรขายหมดไวมากนะคะ ทุกคนแบบว่าอยากไปดู
ครับ
perform ใหม่ๆ จากพี่ซีแล้วก็ได้ข่าวว่าแบบเตรียมอะไรไว้เยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะเยอะจนงงครับตอนนี้
เดี๋ยวจะดู
บางทีทำเองงงเอง ใช่ครับแต่ก็จะมีสิ่งใหม่ๆเยอะแน่นอนครับผมแล้วก็อย่างที่เคยเห็น New Magic Day ซีมีโชว์ production ก็คงแบบมีอะไรเพิ่มเติมให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่แปลกตามากขึ้นสำหรับเราเรามองว่าแปลกเหมือนกันแปลกตาเหมือนกันรับรองว่าสนุกแน่นอนครับก็จะทำเต็มที่
ค่ะ อืม ก็รอติดตามกันนะคะ โอเค เดี๋ยว recap สั้นๆแล้วกัน So the last one, it's a part of VTR of the ZeeNuNew concert, and PC really like the concept of this photo. So this one, PC, it's being the devil ใช่ไหมคะ
ครับผม
And Nunil is being the angel, and PC got hurt, and Nunil came along and helped him, and he thinks it's really cool and sweet concept, so it's the most favorite one for him. โอเค เรียบร้อยค่ะ มาค่ะพี่ซีช่วงต่อไปของเรา พี่ซีพร้อมไหมคะ เมื่อกี้พี่ซีบอกว่าอยากจะวิ่ง
ฮะ
อันนี้ใกล้เคียงคำว่าวิ่งอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทุกคนคะปรบมือให้กับช่วงนี้ดังๆนะคะ เพราะว่านี่คือช่วง C Pose ทำไมพี่ซีอยากทำหน้างงคะ
ผมโพส
ใช่ค่ะ
ท่าใช่ไหม
โพสท่า
ตามหังก็เขินอยู่แล้วโพสอย่างเงี้ยโพสอะไรอ่ะ
โอเค เอาเดี๋ยวขออธิบายกติกาของเกมนี้กันนิดนึงดีกว่านะคะ
ฮะ
ก็คือเดี๋ยวเราจะมีภาพนะคะทั้งหมด 9 ภาพนะคะ ให้พี่ซีเนี่ยมาโพสท่าเพราะว่าบอกเลยว่านอกจาก skill การแสดงการ ร้องเพลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยพี่ซีของเรามี skill ในเรื่องของการโพสท่าถ่ายแบบที่ cool มาก ดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ จะเตรียมมาให้พี่ซีเนี่ยเหมือนเป็นก๊อปปี้เนาะภาพที่ปรากฏบนจอ แล้วเอาอย่างนี้ค่ะทุกคนทุกคนนะคะ
ฮะ
ต้องร่วมมือกันนะคะ เป็นช่างภาพกิตติมศักดิ์โอเคไหมคะ แชะภาพทุกๆ pose นะคะ
คือ ลุ้นมากเพราะผมก็ยังไม่เห็นภาพพวกนั้นเลยกี่ภาพนะฮะ
ลุ้นว่า 9ภาพค่ะ
เก้าเดี๋ยว
ใช่ค่ะ เป็นการเอาเป็นว่าภาพละประมาณ 30 วินาทีแล้วกันเนาะ
ในชีวิตไปโพสภาพอะไรบ้างวะเนี่ย
แต่เมื่อกี้เขาแอบบอกว่าเป็นภาพที่พี่ซีเคยโพสต์มาแล้ว ไม่น่าจะยาก
มันก็มีทั้งแบบโพสต์ยากโพสต์ไม่ยากนะ
งั้นเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะคะ
ถ้ามีเก้าภาพมันต้องมีภาพอะไรที่แปลกๆเลยผมว่า
ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่ซี
ขำอะไรนะ
ทีมงานเป็นคนเตรียมนะคะ
ทีมงานเป็นคนเตรียม
ไม่เกี่ยวกับ MC
ทีมงานหรือว่าแฟนคลับ
เอาไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อ่า
Alright, so C pose session is basically a session that we have prepared a total of 9 pictures of PC in different poses, and PC is going to replicate each pose. So your mission is to do your best to capture PC in each pose. แล้วก็อย่าลืมนะคะ capture ถ่ายภาพแล้วไปแชร์ใน hashtag เดี๋ยวพี่ซีนะคะจะไปดูนะคะ มีการตรวจการบ้านอย่างจริงจังนะคะ ถ้าใครถ่ายแบบว่า อุ๊ย หน้าแปลกๆเนี่ยเดี๋ยวจะพี่จะจำชื่อทวิตไว้นะคะ แล้วก็ <laughs> เราพูดไปเรื่อย ไม่ใช่มีการตรวจการบ้านอย่างจริงจังไหมคะ
ได้ได้ฮะ
เราจะมีการเข้าไปส่องไหมคะ
ตอนนี้หัวผมรุ้นมากแล้วว่าจะเป็นภาพอะไรเก้าภาพ
โอเค โอเค งั้นพี่ซีพร้อมไหมคะ
เดี๋ยวจะแอบไปดู
พร้อมไหมโอเค Are you guys ready? Yes. โอเค
Ready ก็ได้
ภาพแรกของเรามาเลยค่ะ The first one
อ๋อ
cool ริมทะเล
อันนี้คือง่ายอยู่
ง่ายอยู่อ่ะฮะเดี๋ยวงี้ดีกว่า เดี๋ยวให้
ผมต้องนั่งไหมฮะ
สะดวกไหมคะหรือยืนก็ได้ เดี๋ยวปูเป้จะให้สัญญาณทุกคนเตรียมกล้องนะคะ Prepare your camera and capture the best pose โอเคไหมคะ
แล้วอย่างนี้ต้องแบบถอดเสื้อไหมครับ
อุ้ย โอเคค่ะ three โอเค ได้ไหมคะ เดี๋ยวให้สัญญาณนะคะ three
โอเค
Two, one, pose. Okay, everyone, do your best to capture the pose. ได้ไหมคะ เรา inner ต้องเหมือนในรูปด้วยนะคะ ไม่ด้านนี้ไม่เห็น ขอด้านนี้หน่อย เอา โอเคนะคะพี่ซีโอเค one more time, three, two, one. โอ้โหหล่อมากนะคะมัมหมี่ไม่เหลือแล้วค่ะพี่ซีขาโอเคเรียบร้อย ภาพที่หนึ่งเท่านั้นนะคะทุกคนยังมีอีก8ภาพทางนี้ลุ้นเหมือนกัน
ครับ
มันน่าจะไต่ระดับ อันนี้มีคิดว่าน่าจะไต่ระดับ
หวังว่าจะไต่ลงครับผม
โอเค โอเคค่ะ โอเค the second picture สองรูปสองเลยค่ะ โอ้โห ทำไมเป็นรูปถอดเสื้อหมดเลยล่ะคะ
บ้านเขามีเส้นข้างตัวเดียว
อันนี้ โอเค พี่ซีพร้อมไหมคะสำหรับรูปนี้
โอเค มาทำอย่างนี้ก็เขินกันนะฮะ
ไม่ต้องเขินค่ะ เขาคนบอกว่าเท่มาก
โอเคครับ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ three, two, one, pose. อ่ะทุกคนเก็บภาพนะคะ เก็บภาพค่ะ โอ้ข้างล่างบอกว่าหล่อเกินค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ภาพที่สองทุกคนเก็บภาพกันทันไหมคะทันโอเค มาค่ะ ภาพที่สามค่ะ the third one
ภาพที่สามฮะ
อุ๊ย น่ารัก ใครถ่ายให้เนาะมีคนถามมาค่ะ
ใครล่ะ เห็นไหมล่ะ
โอเคเดี๋ยวโอเค
ใครอ่ะ
three, two, one, the mini heart pose.
ขอโทษที่ inner ไม่เหมือนนะ
อันนี้ก็น่าจะขึ้นอยู่กับคนที่ถ่ายให้ พี่ซีคะ ตอนนี้ยอดขายซุปเปอร์ซันเหลือคนละหนึ่งตัวแล้วค่ะ
มันมีหลายกล้องมาเลยโฟกัสไม่ถูกไง ขอโทษครับ
ล้อเล่นล้อเล่น อ่ะ ภาพต่อไปเลยค่ะ the fourth picture โอเค the cool pose again
ภาพนี้แอบแบบคล้ายคล้ายภาพแรกนะฮะ
แต่ว่าน่าจะแบบหันด้านนี้หรือเปล่าคะ
หันทางไหน
หันอีกด้านหนึ่ง โอเค three, two, one. โอ้โห โอเค เรียบร้อยค่ะ
เขาบอกว่าทรมาน
ทรมานเพราะอะไรคะ
ผมอยากจะบอกว่าผมทรมานกว่าครับตอนนี้
อันนี้ไม่ได้แกล้งนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าทุกพี่ซีโพสท่าเก่งอยากจะให้โพสให้แฟนคลับดู
ไม่ได้แกล้ง ดีที่ไต่ลงนะไม่ไต่ขึ้น
ทางนี้ด้วยได้ไหมคะหนึ่งที
ทางนี้เหรอฮะ
โอเคทางนี้บ้างทางนี้บ้างได้ค่ะ
เอาเราสลับยืนฝั่งนี้บ้าง
โอเค ทุกคนเตรียมกล้องนะคะ พี่ซี is going to do it once again. โอเค three, two, one. โพสแล้วนะคะ แชร์ภาพค่ะ แชร์ภาพ โอ้โห เสียงชมก็คือ โอเคค่ะ พี่ซีอยากอยู่ฝั่งนั้นต่อไหมคะ หรือว่าอ่ะอยู่สักแป๊บหนึ่งจะได้ทั่วถึง
ได้อยู่ฝั่งนู้นได้ ฮะ
ได้ค่ะ the next one ต่อไปเลยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูนะคะ inner นะคะ ตาปาก จมูก อะไรนี่ต้องมุมต้องเหมือนกันนะคะ ปากจือด้วย
ปักชื่อด้วย
ปากจือนิดนึงนะคะ อ่ะโอเคนะคะ three two one pose ทุกคนดูนะคะปากจือหรือยังคะ ยัง <laughs> มีคนบอกว่ายังไม่จือเท่าไหร่ค่ะพี่ซี พี่ซีหันซ้ายนิดนึงค่ะ จือปากอีกทีนึงได้ไหมคะ อันนี้เขาขอร้องมา อันนี้ออกแนวแกล้งกันแล้วนะคะ โอเคเรียบร้อย อันนี้ภาพที่5แล้วหรือเปล่าคะถึง6แล้ว
5หรือ6เนี่ย
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรารันไปเรื่อยๆ โอเค ภาพต่อไปเลยค่ะ มาแล้วนะคะ
อย่าบอกนะว่าหนูจะมา แล้วผมจะทำยังไงอะทำกับตัวเองเหรอ
ทำได้ทำได้ อันนี้มีคนแซวว่ามือใครต้องถามอีกเหรอคะทุกคน
เฮ้ยนี่อันนี้ feel เหมือนหน้าหนูอยู่เลย
เพราะว่าเวลาทำท่าน่ารักน่ารักคือนึกถึงหน้าหนูนิวใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่
เราจะได้คิ้วตาม
อันนี้แอบเจ็บนิดนึงด้วยหนูบีบแรง
โอเคได้ค่ะ โอเค three two one น่ารักนะคะ โอเค ประชากรมัมหมี่กลับมาแล้วค่ะพี่ซี เมื่อกี้หายไปแล้วก็กลับมาได้นะคะ
แม่อยู่ไหน ไหนแม่ แม่ขอตังค์กินขนมหน่อย อะไรนะ <laughs> เอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลย
ออกแนวมิดนะคะ อันนี้
<laughs> มิจฉาชีพอะ
โอเค รูปต่อไปเลยค่ะ อุ๊ย พี่ซีมันไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆแล้ว
รู้แล้วเมื่อกี้แบบว่าเป็นคนคูลๆอยู่อันนี้เป็นฝึกๆใช่ไหมฮะ
เป็นครูใช่โอเคให้ต้องมือนะคะ ตาปากอะไรต้องเหมือนนะคะ ลิ้นต้องแลบลิ้นด้วยนะ โอเค ให้พี่รอพี่ซีแป๊บนึงนะคะพร้อมไหมคะ โอเค three two one โอเค ประมาณนี้มีอีกกี่รูปนะคะ มีไหมเอ่ย
มีอีกเท่าไหร่เอามาเลยครับผม
รูปต่อไปได้เลยนะคะอีก3รูป2รูป โอเคอ่ะ รูปต่อไปค่ะ พิธีกรก็ลืมนับนะคะ อันนี้ เป็นแลบลิ้นเหมือนกันแต่คนละสไตล์เลย
แป๊บนึง โอเคฮะ แล้วบิด
แล้วเป็นนะคะ 3 2 1 แบบเซ็กซี่เท่ๆ sassy เบาๆ
แบบเจ็บตา
<laughs> แบบเจ็บตา ทางนี้เลยค่ะพี่ซี
ทางไหนฮะ
ทางซ้ายค่ะ
อ่ะขยับมาก่อนฮะ
เดินมานิดนึงมาค่ะเดี๋ยวเราสลับที่กันค่ะ สลับที่
<laughs> อยากเห็นทุกคนทำเหมือนกันนะจริงๆแล้วอ่ะ ไหนคนนี้ลองได้ไหม
คนไหนคะ ออกแนวแกล้งแล้วนะคะพี่ซี
ถ้าเป็นหนูทำหนูก็ทำแบบ
โอเคมีอีกรูปหนึ่งค่ะพี่ซีลุ้นมากว่าจะเป็นยังไงโอเค
พอแล้วครับพอแล้วครับผมพอแล้ว
พอแล้วค่ะ
<laughs> รูปอะไรครับรูปอะไรฮะ
รู้มีไหมคะ รูปนี้ทำคนเดียวได้ไหมคะเนี่ย
รูปนี้ทำคนเดียวไม่ได้ฮะ อันนี้คือถ้ากินหัวใจ เดี๋ยวนะผมต้องทำคนไหน <laughs>
ทำรูปไหนก็ได้ค่ะ
ทำหนูก่อนทำหนูก่อน
ได้ค่ะ
ของเฮียของเฮีย
โอเคทุกคนปรบมือให้พี่ซีหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ไหนบอกว่าไม่อยากทำคะ